และแน่นอนครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีท่านอยู่ท่านหนึ่งนะฮะ
อืม
ขอเรียกพี่อ้าย
ค่ะ
ครับ
นะครับชื่อจริงค่อนข้างจะยาก
ค่ะ
ปุญญชา
ปุญญ ชา
ปุญญชา
ยานประภัสสร
ใช่ค่ะ
สวัสดีนะฮะ
สวัสดีครับอาจารย์อ้ายครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วเออเขาบอกว่าคุณจะเก่งเรื่องพลังจิต
ค่ะ
พลังจิตเกี่ยวกับอะไรฮะ
ก็ เกี่ยวกับเรื่องของการสัมผัสจิตที่บางทีเราพูดคุยกันหรือว่าในเรื่องของการถามอะไรบางอย่างเนี่ยคือเซนส์เราจะบอกขึ้นมาเหมือนกัน
อ่ะอย่างอีโมจะสัมผัสจิตยังไง
ค่ะ อ่าอย่างปกติแล้วเนี่ยหมอดูหรือว่านักพยากรณ์เนี่ยใช่ไหมคะเขาก็เออสัมผัสจิตโดยที่ว่ามองหน้าอาจจะรู้
ครับ
ครับ
แต่ว่าสำหรับตัวพี่เองเนี่ยก็คือจะมีเขาเรียกว่าวัตถุทรงพลังในการสื่อสาร
คือ
ส่วนใหญ่จะเป็นหิน
อ๋อเป็นพวกลูกแก้วเป็นหิน
ค่ะอันนี้จะเป็นหินเลย
อืม
นะคะ
ครับ
อืมที่
ทำไมฮะทำไมต้องเป็น
คือเขาเป็นมีพลังที่เป็นจุดศูนย์กลาง
ฮะ
นะคะที่สามารถที่จะดึงพลังระหว่างคนสองคน
ครับ
ให้สื่อสารกันได้ด้วยพลังจิตใต้สำนึก
อืม
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ ทำให้เราคุยกันรู้เรื่องขึ้นในการเจาะจงคำถามคือเขาเรียกว่าการการถามคำถามเนี่ยถ้าเกิดเราเจาะจงเนี่ยเหมือนว่าเราโฟกัสลงไปเนี่ยณจุดพลังจิตที่เราคิดสิ่งนั้น
อืม อืม อืม
นะคะแล้วก็จะมีความชัดเจนทั้งคำถามแล้วก็คำตอบที่เราสื่อออกไปด้วย
อืม อืมอืม
อืม
ค่ะ
นะครับก่อนจะมาทำนายดวงชะตานี้ทำอะไรมาก่อนฮะ
ค่ะ เอ่อเป็นนักจัดรายการวิทยุแล้วก็เป็นผู้บริหารสถานีวิทยุ
อ๋อเห
นั่นไง
มา
รอฮะ
เสียงผมกล่าวว่าเสียงเขานุ่ม
ผมว่าแล้วอ่ะ
พูดคล่องเลย
มาก easy listening อ่ะอารมณ์ประมาณเนี้ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเป็นเจ้าของสถานีวิทยุ
เป็นเป็นผู้ผู้บริหารของบริษัทหนึ่ง
ครับ
บริษัทอะไรฮะบอกเลยฮะ
ค่ะ บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งค่ะ
อ๋อฟาติมา
อ๋อใหญ่นะฮะ
ใหญ่มากนะฮะ
ค่ะก็ก็เกิดมาจากตรงนั้นเลยแล้วก็จัดรายการวิทยุมาอยู่ในวงการตรงนี้มาเนี่ยยี่สิบปี
อ๋อ โอ้โห
แล้วไม่อยู่ดีมาดูหมอ
แล้วนั้นเลิกทำเลยเหรอฮะ
เออ
ก็ตอนนี้ก็ยังมีบ้างค่ะมีอ่านสปอตโฆษณายังมีภาคการ์ตูน
เสียงเขาได้
เสียงได้เสียงเขาใช่เสียง
อะไรอย่างเงี้ย
เคยพากย์การ์ตูนอะไรมาบ้างฮะ
อาจารย์ใช่มาก
เออมีค่ะมีอะไรนะผู้พิทักษ์น้อยนะคะอ่านสปอตโฆษณาหลายๆอย่างนะคะแล้วก็มีอ่านพวก
เออ เออฮะ
jingle ของสถานีวิทยุหลายๆสถานีมา
คือเสียงเราคุ้น
เออ คือเสียงนุ่มมาก
ค่ะ
easy listening อารมณ์ประมาณนั้น
ค่ะก็
อ๋ออันนี้ก็เคยเป็นดีเจเนี่ยฮะ
ฟาติมาเคยเป็นของฟาติมาด้วยจริงครับของฟา
อ่า อ้าวจริงเหรอ
แล้วเขาก็ไล่ออกไงใช่ไหม
ติมาด้วย ก็ก็พังขึ้นแตกระเบิดไป
อ๋อเหรอ
ฟาติมาคือขึ้นอะไร
ปุ้ง เอ่อตอนนั้นเก้าพูดได้ไหมเก้าสิบสามจุด
เก้าสิบสามจุดห้า
จุดห้า
อ่าเก้าสิบห้า
เอามันขึ้นเก่าใช่ไหมล่ะ
ก็สักเก้าสิบสามจุดห้าแล้วก็ถูกเปลี่ยนไปอีกแล้วเขาจะมาเออเขาเรียกว่าอะไร
นะ
ล่าสุดเป็น Yes Radio ตอนนั้น
อ่
อ๋อ
ที่ที่ที่ก็ก็คือจัดอยู่ด้วยตอนนั้น
า นะฮะฟาติมาเข้าไปลึกมากนะฮะซอยอารีนี่งงนะฮะ
อ๋อ
ใช่
ผมก็
มันจัดอยู่สองสัปดาห์เขาก็ให้เลิกจัด
ค่ะ อ๋อ
จะบ้านะครับผมไม่ถึงขนาดนั้น
จนในที่สุดแล้วอยู่ดีมาดูดวงได้ยังไงครับ
ค่ะคือ เป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระ
ครับ
แล้วก็นั่งสมาธิอยู่แล้วนะคะทีนี้พอเวลาเราทำงานด้านการบันเทิงเนี่ยหรือว่าเป็นดีเจเวลาจัดรายการวิทยุคนจะชอบถามเข้ามา
อืม อืม
ใช่ไหมคะว่าเออพี่ดีเจคะเมื่อก่อนนี้นะตั้งแต่ยุคปีสามสอง
ครับ อืมอืม
สามสามตอนนั้นแบบโอ้จัดอยู่ตั้งแต่
สามสอง
อ๋อรุ่นจอดรุ่นจอดรุ่นดีเจชอดรุ่นดีเจชอด
ใบมรู อ่ารุ่นพี่ชอต
โอ้โหสามสอง
ล่มไม้ชายคา
รุ่นพี่ตู่อะไรโสระยาอะไรพวกนั้นแหละ
อันนั้น
ครับ
รุ่นเดียวกันเลย
ยังเด็กอยู่เลย
นะฮะ
รุ่นคุณสายทิพย์
ทันไหมคะ
เด็กมากครับ
ดีเจชอดรายการล่มไม้
โอ้
ใช่
ชายคาอะไรสักอย่างอ่ะ
รุ่นพี่หมึกเลยนะฮะอันนี้นะ
ก็ไม้รายทางอะไร
อืมนานมาก
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ยเออ
สักอย่าง ค่ะตั้งแต่สมัยนู้นเลย
ครับ
นะคะก็มีคนโทรเข้ามาถามพี่ดีเจคะหนูมีปัญหาแบบนั้นแบบนี้
คือ
อืม
เออมันมันเริ่มจากจิตวิทยานะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยต้องยอมรับอย่างดีเจกับเออคนเนี่ยคือ
ค่ะ อืม
อืม
ใกล้กันมาก
ใช่ใกล้กันมากเลย
มันไม่มีมือถือด้วยซ้ำไป
ค่ะ
คนจะใช้โทรศัพท์บ้านเนี่ยมาคุยกัน
ครับ
ค่ะ
อืมอืม
สามบาทคุยได้นานแค่ไหนก็ได้
อืม
ใช่ค่ะ
คือดีเจกับเออถ้าสมมติเป็นรุ่นรุ่นสักรุ่นดำไม่ค่อยเท่าไหร่ละรุ่นพ่อรุ่นแม่
เป็นเพื่อนเลยตอนนั้นเพื่อนประจำบ้านนะ
คือ
ใช
สัก่คนที่อายุสามสิบแปด
อ่า
สามสิบเก้าขึ้นเนี่ย
ดังมากคือ
อืม
ครับ
วิทยุ
คือวิทยุเนี่ยจะเป็นเหมือนเพื่อนเขาเลย
ค่ะ
ใช่
อืม
จะมีอิทธิพลมาก
ใช่ค่ะใช่แล้ว
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ใกล้ชิดมากเลยนะคะแล้วก็การจัดรายการเนี่ยคือคือจัดมาจากใจเราจริงๆไม่มีใครมาคอยมาตั้งโปรแกรมให้คือสมัยนั้นค่อนข้างยากคือเราต้องใช้การความคิดอะไรหลายๆอย่างโอ้ตั้งแผ่นค่ะต้องตั้งเข็มแล้วกว่าแบบเราจะต้องมามาพูด
อืม ต้องเปลี่ยนแผ่นเองอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแผ่นใหญ่ๆเหรอ
หน้าไมค์ใช่ค่ะ
ไวนิลอย่างเงี้ย
โอ้โห
เป็นเป็นแผ่นอย่างนั้นแล้วเราต้องตั้งเข็มให้ตรงกับร่องแผ่นเสียง
อ่าอ่าอ่า
ในแต่ละเพลงในแต่ละซิงเกิลว่าใช่
มันจะมีร่องเว้นๆอยู่อะไรเงี้ยโอ้
ฮะ
ไม่ได้แบบว่ามันนั่งเปิดซีดีโอ้โหสมัยนี้นะพอไปนั่งจัดแล้วแบบอุ้ยดีใจแทนน้องๆ
คลิกอย่างเดียวคลิกอย่างเดียว
ง่ายเนาะฮะ
ใช่ง่ายมากใส่โปรแกรมเพลงเอาไว้แล้วก็คลิกคลิกคลิกสมัยรุ่นเราไม่เป็นอย่างนั้นเราจะต้องไปนั่งแบกแผ่นเสียงมาจะต้องมานั่งเล็งว่าฉันจะเปิดถูกเพลงไหมแล้วก็ปากก็ต้องพูดไปด้วยมือก็ต้องใส่คาสเซ็ตสปอตโฆษณาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คลิกอย่างเดียว คลิกจบจบ อ่า พูดด้วย อืม โอ้
โอ้โห
โห
ต้องต้องค่อนข้างยากแล้วฉันก็ต้องพูดไปด้วยไหนจะต้องเปิดไมค์อ๋อน้องมีปัญหาอะไรคะแล้วก็ต้องมาเชื่อมโยงกับตัวสปอนเซอร์ให้มันเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อืม อ่าอ่า
การ
สนุก
แล้วทำไม
ตลาดเมื่อก่อนนะ
ยากจังเลย
<laughs> ทำไมถึงพลิกผัน
นี่ก็จะไปอยู่ดี
ตรงนี้
คือเบื่อหรือมันอิ่มตัวหรือยังไงฮะ
คือคือจากเป็นเป็นพี่ที่ปรึกษาใช่ไหมคะทีนี้ตัวเองเนี่ยนอกจากการสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วเป็นคนที่ชอบทางด้านโหราศาสตร์
ครับ อ่า
อืม
ครับ
ก็พลิกผันมาจากคุณปู่อีกแล้วคุณปู่เป็นนักแต่งเพลงครูแก้วอัจฉริยกุลนะคะแล้ว
อืม
อืม
เอาเป็นคนแต่งเพลง
ท่านก็ ค่ะแล้วก็ท่านก็เป็นคนที่ชอบโยงโหราศาสตร์
ครับ
ท่านก็เคยมาพูดถึงเรื่องดวงดาวอย่างเงี้ยให้ฟังเราก็ซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆนะแล้วพอเสร็จแล้วตัวตัวพี่เองเนี่ยก็มาศึกษาเองด้วย
อืม อืม ครับ
ในระหว่างที่เราทำงานคนมาขอคำปรึกษาแทนที่เราจะพูดเฉยๆโดยใช้หลักจิตวิทยาเราก็ใช้ศาสตร์แห่งโหราศาสตร์นี่แหละมาเริ่มต้นเลยจากไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีนี่แหละค่ะ
อืม อืม ครับ คือตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้
ใช่ค่ะ
ทำไม
ก็คืออย่างเดียวเลยเหรอ
คุณถึงบอกว่านี่คือไพ่ทาโร่ชั้นสูง
ค่ะ ค่ะ
เออเออเออคำนี้
ที่บอกว่าชั้นสูงเนี่ยเพราะว่าการอ่านเนี่ยไม่ได้อ่านแค่ความหมายจากหน้าไพ่
ครับ
อืมอ่านจากอะไรฮะ
อ่า อ่านจากจิตที่สัมผัสว่า เรารู้สึกอย่างไร
ก็คือหมายความว่าที่คำว่าไพ่ทาโร่ชั้นสูงกระแสจิต
ชั้นสูงระบบกระแสจิตใช่
อันนี้คือรวมกันสองสิ่ง
ใช่ค่ะ
ก็เลยเรียกว่าเป็นชั้นสูงขึ้นมานิดนึง
ใช่ค่ะคืออันนี้เนี่ยท่านท่านอาจารย์กรณ์ธริศท่านถ่ายทอดมาให้
ครับ
นะคะตอนแรกก็ตัวเองก็ศึกษาคือไพ่ทาโร่ปกติธรรมดาว่าเออเราชอบภาพเราชอบงานศิลปะ
อืมอืม ครับ
เออเรามาอ่านไพ่นะแต่พอมาอ่านปุ๊บอาจารย์บอกว่าอย่ามานั่งจำความหมายคือตอนแรกเนี่ยคืออ่านเองแล้วก็เออดูดูจากการจำความหมายแล้วก็ค่อยๆอ่านไปเอ๊ะตอนหลังเนี่ยคนที่ดูกับเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยพี่มันใช่อ่ะไพ่เนี่ยมันบอกจากนอกเหนือจากสิ่งที่มันเป็น
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าอ่า ครับ อืม
pattern ตรงนั้นอยู่หรอ
อืม
แล้วก็บอกไม่รู้สิเรารู้สึกแบบนี้นะเออพอเราเห็นแบบนี้เราอยากจะพูดแบบนี้ออกไปอ่ะ
อืมอืมอืม
อ่าก็เลยเกิดกำเนิดขึ้นมาว่าดูจากคนรอบข้างก่อน
ครับ
ดูจากน้องๆในในบริษัทก่อน
ไล่คำว่ากระแส
ไพ่
จากลูกน้อง
จิตเนี่ยฮะคือแบบเราฝึกหรือว่าอยู่ดีอาจารย์อ้ายแบบอยู่ดีมีขึ้นมาแล้วรู้ตัว
ค่ะ ค่ะ คือเป็นคนที่ชอบฝึกสมาธิคือนั่งสมาธิอยู่แล้วนะคะแล้วเสร็จแล้วตอนแรกเลยเนี่ยเวลานั่งสมาธิเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราเรารู้สึกว่าเราหนึบหนึบตรงตรงช่วงนี้
ครับ รู้สึกได้เลยนะ
อ่ามันจะหน่วงหน่วงอะค่ะช่วงนี้ตอนนั้นเราก็เริ่มศึกษาในเรื่องของพลังเหมือนกัน
อืม อืมอืม
ก็เอ๊ะตัวเองเป็นเป็นไซนัสหรือเปล่าหรือว่าเราจัดรายการบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าพอไปศึกษาเรื่องพลังซึ่งเจออาจารย์ท่านหนึ่งเป็นชาวอินเดีย
อืม ครับ
ท่านก็มาทางสายของเทววิทยาท่านบอกว่านั่นแหละคุณน่ะเป็นคนที่มี
อืม
sixth sense ดีนะเราก็ยังไม่ค่อยเชื่อนะนะคะเขาบอกว่าคุณลองฝึกบ่อยๆนะตรงนี้ก็คือพลังตาที่สามที่เปิดขึ้น
อืม ครับ อืม
ก็เลยอ๋อตรงนี้เป็นพลังจักระพลังกายทิพย์ในร่างกาย
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ ตรงนี้อย่างถ้าเกิดอย่างคุณมดดำสวดมนต์บ่อยๆแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะสวดๆไปทำไมเรารู้สึกหน่วงๆรู้สึกไหม
ไม่รู้สึกเหมือนกันเพราะเพิ่งฉีดโบท็อกมาแล้วมันตึง
โอ้โหไม่ใช่
ตอนแรก
คนละอย่างกันพี่มดครับอันนี้มันอันนี้มันตึงครับ
อันนั้นหน้าตึง
อันนั้น
อันนั้นโบท็อกซ์ยังไม่เข้าที่ไหม
อันนั้นพลังโบท็อกทำงานแล้ว
มันยังไม่เข้าที่
ตอนแรกนึกว่าตัวเองมีตาที่สามไม่ใช่เพิ่งไปฉีดโบท็อกซ์เพิ่งไปฉีดโบท็อกซ์ตัวคิ้วตก
อ๋อ อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่คนละอันกัน
ใช่
ไพ่ไพ่อันนี้นี่คือเขาถนัดด้านไหนอะ
ครับ
ค่ะ
ฮะไพ่อันนี้
ไพ่นี้สามารถบ่งบอกได้หมดเลย
อืม
นะคะเพียงแต่ว่า
ต้องสับอะไรก่อนไหมฮะ
ตอนนี้เหรอคะไม่ต้องเลยค่ะ
สมมติอ่ะมันดับขอสับทีนะ
ค่ะได้
อืมอืม
ฮะ
ได้ค่ะแล้วแต่เลย
สมมติอยากจะอยากให้ที่เขาบอกอะไรอาจจะดูว่าแม่ก่อนก่อนออกเบรกนะฮะ
อ่าอ่า
ในระหว่างนี้คุณพี
สักหนึ่งอย่าง
อาร์ คุณ พี อาร์ ดีไว้ไป
อ่ะนะฮะระหว่างที่พี่มดดำเนี่ยนะครับสับไพ่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะด้านขวาผมเนี่ยนะครับดีไวท์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ถ้าเกิดใครที่อยากจะผิวขาวนะครับอมชมพูนะฮะคือตอนนี้เนี่ยพริตตี้เขานิยมใช้มากเลยครับคุณผู้ชมครับเปลี่ยนให้คุณเนี่ยนะฮะผิวนะครับเป็นขาวอมชมพูครับแค่วันละยี่สิบแปดบาทนะฮะเจ็ดวันเห็นผลครับสำหรับผู้ที่มีปัญหานะครับผิวหมองคล้ำดำง่ายนะฮะดำแต่เกิดสีผิวไม่สม่ำเสมอครับดูไม่มีราศีผิวหย่อนยานไม่เต่งตึงดูแก่ก่อนวัยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมในหมู่พริตตี้มากๆสาวสวยนะครับของเมืองไทยเนี่ยนะฮะหลายๆคนก็ใช้ครับเพราะว่ามีส่วนประกอบของแอลแอลกูต้าไทโอแท้นั่นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็คอลลาเจนนะครับที่ให้คุณแบบเต็มๆดีไว้เป็นเจ้าเดียวครับที่ปรับสีคุณนะครับให้ขาวอมชมพูเต่งตึงในหนึ่งสัปดาห์ครับพร้อมป้องกันครับไม่ให้กลับมาดำอีกนะฮะการันตียอดขายกว่าสิบสองล้านกล่องนะฮะขาวเปลี่ยนชีวิตได้ในเจ็ดวันครับเรากล้าท้าลองฮะให้คุณเนี่ยขาวและไม่กลับมาดำอีกครับรับประกันได้ปกติแล้วนะครับตอนนี้สองกล่องเนี่ยนะครับ สามพันหนึ่งร้อย บาทครับพิเศษครับ สองพันห้าร้อย บาทครับและแถมฟรีอีกหนึ่งกล่องครับพร้อมสร้อยคริสตัลนะครับสื่อรักครับมูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสำหรับ ห้าสิบ สายแรกเนี่ยนะฮะโทรเข้ามาครับที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งเบอร์ครับ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับหนึ่งกล่องนะฮะมี สามสิบ เม็ดครับทานได้ หนึ่ง เดือนฮะเซตนี้ครับขาวถาวรแน่นอน สาม เดือนคุ้มมากๆครับแค่วันละ ยี่สิบแปด บาทครับคุณก็ขาวอมชมพูได้ง่ายนิดเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมพร้อมกับลุ้นรับสร้อยคอทองคำ เก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า เส้นมูลค่ารวมแล้ว
เออ มันถึงเบรกหนึ่งหรือยังไงฮะ
นะฮะรวมแล้วเนี่ยนะครับสองล้านห้าแสนบาทนะฮะโทรไปแล้วครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า เก้านะฮะโอ้โห
โอ้แต่เขาให้มาล้านสอง เอาใหญ่เลย
โอ้แน่นเลย
จะดูดวงไปแต่อ่ะหมดแล้วนะ
เดี๋ยวหมดแล้วหมดแล้วพี่ดีไว้
แจกทองแจกอะไรบ้างพอแล้วนะเอาเอา
ดีไว้ดีไว้ดีไว้นะฮะแอลกลูตาไทโอนนะฮะแล้วก็คอลลาเจนครับเป่าด้วยแล้วกัน
เข้าใจ
นะครับเดี๋ยวเบรกสักครู่ครับตอนนี้ฮะเบรกไหม
อย่ายุ่งนะจะดูดวงอยู่ไป
เอาเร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 า
ไงฮะ
ดีเลิศค่ะการเงินที่ ดีค่ะผลไม้เข้ามา
กำลังเพลินครับคุณผู้ชมครับพี่มดดำ
ค่ะ
โอ้โห
เราเนี่ยนะฮะกำลังเพลินกับอาจารย์อ้ายนะครับ
ก็พลังรวมพลังจักระเนี่ย
หลายหลายสิ่งหลายอย่างที่แอบถามตอนหลัง
ได้เลย งานตรงนี้เกิด เห็นไหมบอกแล้วว่าอยู่ทางอีสาน
นะฮะก็ตอนเบรกไปปุ๊บตอนนี้ยังคุยกันอยู่นะ
ก็ก็ยังอยู่รู้คือเอาตรงๆเขารู้ได้ยังไงว่าตรงไหนอะไรเป็นยังไง
คือเมื่อกี้มีไพ่อยู่ใบหนึ่งเปิดมาปุ๊บพี่มดดำโห
ไม่รู้
จานแอบสืบข้อมูลมาป่ะฮะ
โห
ไม่ใช่
ฮะ
ตรงเหลือเกิน
ไม่เคยรู้เรื่องคุณมดดำเลย
อันนี้ตามไพ่ใช่ไหมพอเห็นไพ่ปุ๊บเนี่ยนะฮะสิ่งที่อาจารย์รู้สึกแล้วก็อยากจะบอกคนที่หยิบไพ่ขึ้นมาเนี่ย
ตามที่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมันมาจากไหน
คือได้นี้อ่ะ
ตามความรู้สึกของเรา
ความรู้สึก
อันนี้คือได้นี้สามอันนี้
ค่ะ
เดอะซัน
อะไรบ้างอ่ะ
จะมีเดอะซันนี่ไพ่ใหญ่มาก
อือฮะ ใช่ค่ะ
แล้วนี่คืออะไรฮะ
นะฮะ
อันนี้คือหนึ่งไม้เป็นพลังธาตุไฟ
แปลว่า
นะคะที่จะบอกว่างานใหม่ๆจะเกิดขึ้นมาแล้วก็งานที่คิดอยู่จะประสบความสำเร็จ
เอางานเก่ากันมั้ง
<laughs> แต่จะมีงานใหม่เข้ามาอีกนะ
ครับ
จะมีโครงการโปรเจกต์ใหม่เข้ามาอีก
มีแล้ว
ประกาศแล้วไม่รับทีวีแล้วฮะพอแล้วฮะ
ไม่เอาแล้วเหรอพี่ทีวี
ไม่เอาแล้วฮะ
ทุกวันนี้ชีวิตมีเวลาทำอะไรเลย
พอแล้ว
แต่ถ้าเป็นโปรเจกต์ที่ถามเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าประสบความสำเร็จแล้วก็โดยเฉพาะทิศอีสานนะคะทางตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเนี่ยทำแล้วดีเลย
คืออาจารย์รู้สึก
ฮะ คือตอนนี้กำลังเออทำงานอยู่ที่แถวอีสาน
ค่ะ
เยอะ
ครับ
ในความรู้สึกว่าถ้าอีสานเนี่ยโปร่งเลยค่ะ
อืมแล้วอีกหนึ่งใบนี่คืออะไรครับอาจารย์
แล้วทางตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือ
มันเหนื่อยอ่ะ
นะคะเหนื่อยแต่ได้เงินเอาป่ะคะ
รวยไหมฮะเนี่ย
เออ
รวยค่ะ
อืม
เหรอ
แต่ต้องเป็นคนที่ต้องออกแรงแบบอยู่ดีๆประเภทโอ้ยเข้ามาให้เนี่ยไม่ค่อย
เออ เออ
เออไม่เคยมีชีวิตไม่เคยได้อะไรง่ายๆ
ไม่เคยเลยเหรอพี่อย่างนั้นนะ
จะต้องเอ่ยปากจะต้องใช้คำพูดจะต้องเสียเหงื่ออย่างเงี้ย
เออ เออโอ้นี่
จะได้มา
เดินบ่นในสแกมผมเห็นในสแกมเดินคุย
อืม
อืมจริงๆ
โทรศัพท์อะไรไม่รู้สักอย่าง
แล้ว
ใช่ค่ะ
บอกเหนื่อยเหลือเกิน
แฟนจะมีบ้างไหมอ่ะอยากมีแฟน
นั่นไงจับเลยพี่
เอออยากรู้อ่ะ
พี่จับเลยผมอยากรู้อีกหนึ่งใบพี่หยิบมาเลยพี่
จับหน่อย
เห็นทุกคนบอกว่าจะมีจะมีในชีวิตไม่เคยมีมีจะเสียตังค์อย่างเดียวเลยอ่ะ
หยิบมา นั่นไงมันคืออะไรก็ไม่รู้นะ
ทำไมมามาพร้อมเงินล่ะฮะ
แฟนเหรอคะ
แฟนเป็นยังไงพูดนะฮะพูดเลยฮะอาจารย์ครับ
แฟนอะมีคนเข้ามาค่ะแต่ว่าจะถูกใจคุณมดดำหรือเปล่าอันเนี้ยจะค่อนข้างที่จะ
อันนี้เอิร์ธเหรอฮะ
มีสเปคหรือว่า มีเขาเรียกว่าอะไรอะข้อกำหนดกฎเกณฑ์ค่อนข้างเยอะ
ของพี่มดหรือของเขา
ต้องมีสีแดงๆคือลิซซี่ไว้นะฮะ
ของพี่มด
<laughs> ไม่ใช่ครับของพี่มดใช่ไหมข้อกำหนดไหม
ไม่ใช่เหรอฮะ
ของพี่มด
พอเข้ามาปุ๊บไม่ใช่
อ่าฮะ
ไม่เอา
ใช
ใช่ไหม
่
มันสวยมากนะ
เออเลือกได้เลือกได้
แต่แล้วก็มาแบบว่าปิ๊งอุ้ยถูกใจนะแต่แต่จะคิดเยอะคิดเยอะแล้วเริ่มพลังค่อยๆขยายขยายคิดเยอะละคิดเยอะละ
เออ แล้ว อ่าจริงจริงจริง
เหมือนนึกว่าตัวเองอีอ้ำไง
อะไรเงี้ย
เออ
คิดเยอะจริง
เออเออ
จริงอันนี้เรื่องจริง
ใช่ ใช่ไหมคะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
และ อันนี้ประกอบยังไงครับเนี่ย
เหมือนกันค่ะคือเป็นเป็นพลังของหินนะคะ
เอออันนี้อยากรู้
แล้วจะหยิบเพื่ออะไรฮะจะหยิบ
หินหรือว่าอัญมณีหยิบมาเพื่อสื่อพลังเหมือนกันแต่ไพ่เนี่ยเขาก็จะบอกในรายละเอียด
ครับ
ที่ขยายออกไปจากหินอีก
เอาอย่างนี้ ตัวมะดำเองคนอาจจะรู้เยอะ
อืม
ค่ะ
ไหนไหนลองนะฮะ
ค่ะ
อืม
ขอลองที่นี่ฮะเดี๋ยวขอเป็นคน
อืม
อ่า
ดูจะออกไปดูตรงมอนิเตอร์นี่แป๊บหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
จะดูว่าแม่นหรือเปล่าจะไม่
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวอีโมจะเสียสมาธิ
อ่าได้ได้
เพราะเดี๋ยวมาถามอีกว่าได้สิบล้านหรือเปล่าจะไม่ได้หนีไปไหน
โอเค
นี่อำอำยันลูกบวชเลยเนี่ยฮะ
โอเคโอเค อ่
เดี๋ยวขอไป
ค่ะ
า
ดูแป๊บหนึ่งว่ามันจะยังไงนะฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
แป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะ
ครับผมนะฮะอ่ะคุณโมครับคุณโม
อ่ะ
วิธีการที่ถ้าเกิดเราจะดู
ค่ะ
ดวงชะตาของเราด้วยที่เรียกว่าอัญมณีพลัง
อืม
กายทิพย์ถูกไหมฮะ
พลังกายทิพย์ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ อืม
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหินเป็นอัญมณี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วต้องให้คุณแตงโมจับยังไงโดยที่เขาชอบไหมหรือว่า
เป็นเป็นวัตถุสื่อจิตเหมือนกันแต่ว่าต้องไม่เห็นเพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยก็คือเราใช้จิต
ไม่เห็นนะ คุณหลับตาคุณหลับตาแตงโมคุณหลับตา
หลายๆอย่าง
อ๋อผมต้องหลับตา
ก่อนหลับตาอธิษฐานก่อน
เราจะไม่ได้โฟกัสจากหินจากจากพลังจิตโดยตรงนะคะเราจะโฟกัสจากคำคำพูด
ครับ ครับ อ่ะ ต้องหยิบกี่เม็ดอะไรยังไงไหมฮะ
เอาหนึ่งลูกเลยค่ะ
หนึ่งลูกครับคุณหยิบมา
อยากได้คำถามแบบตรงๆประเด็นเลยแล้วเขาจะสื่อจิตได้ง่าย
คุณถาม คุณถามแล้วจะเพิ่งลืมตานะอย่าเพิ่งลืมตา
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
หยิบได้ยังคุณหยิบยัง
ถามเรื่องอะไรคะค่ะ
ลูกเดียวลูกเดียว
อ่ะ
ลูกเดียวหยิบมาแล้วถามอาจารย์
ค่ะ ถาม
อ่ะ
อ่ะ
ว่า
ครับ
ค่ะ
งานปีนี้เป็นไงฮะ
งานดีค่ะเพราะว่า
ครับ
Tiger Eye ได้พลังแห่งธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมาก็คือคุณแตงโมจะมีงานใหม่ๆเข้ามาโ
อืม
อืม
ปรเจกต์ใหม่ที่กำลังรออยู่นะคะหรือว่า
อืม
อืม
ติดต่ออยู่เนี่ยค่ะจะได้ค่ะเร็วๆนี้มี
อืม
อืม
งานใหม่ได้มาแน่นอนแล้วก็ประสบ
อืม
ครับ
ความสำเร็จเรื่องงานดี
อืม
ช่องทางลู่ทางการทำมาหากินชัดเจนเลย
ครับ
อืม
ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป
ชัดเจนเลยอันนี้
ครับ
ค่ะ
คือหนึ่ง
หนึ่งลูกใช่ค่ะ
อัญมณีหรือว่าหนึ่งลูกเนี่ยถามได้หลายเรื่องไหมหรือว่า
ได้ค่ะแล้วแต่ว่าเราจะเจาะจงคำถามแต่ว่าต้องหยิบขึ้นมาใหม่
หยิบขึ้นมา
อ๋อ
โดยเฉพาะ
ใหม่
ต้องหยิบใหม่
เจาะจงคำถามนั้นว่าเขาจะสื่อพลังอะไรกับเราคุณแมนไม่ลองเหรอ
อีกเอาไหมเอาไหมเอาไหม ครับผม อ่าได้ครับผมลองผมอยากลองเหมือนกันนะ
ลองคนละสักลูกหนึ่งไหมฮะ
อ่าได้คุณแมนจะถามเรื่องอะไรคะ
ผมเรื่องงานครับ
ว่าค่ะ
ก็ก็บริษัทที่เปิดมาจะเจ๊งไม่เจ๊งอะฮะ
ว่า ครับบริษัทเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับผม
อ่าค่ะ
จะได้เงินไหม
บริษัทที่เปิดมาตอนนี้นะคะบอกได้เลยว่าต้องใช้ความอดทนแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควร
อืม ครับอืม
นะคะคือช่วงนี้คุณแม่เนี่ยคิดหลายอย่างแต่ว่ามันยังไม่ไม่ได้ทำอย่างที่ตัวเองคิดสักทีหนึ่ง
อืม
ครับ
มันยังเหมือนการติดขัดอะไรอยู่นะคะขออีกลูกหนึ่งค่ะว่าสิ่งที่คิดเอาไว้แต่ยังไม่ลงมือทำแต่ถ้าเกิดทำแล้วเนี่ยจะสำเร็จไหม
อืม อืม โอเคครับอาจารย์
อืม
ผมเนี่ยรู้สึกอยากได้อันนี้มาก
ค่ะได้ค่ะมีจุดที่จะเริ่มต้นแน่นอน
อืม
นะคะขอให้เดินหน้านะคะด้วยความมั่นใจคือตอนนี้คุณแม่รู้สึกลังเล
ครับ
อ่า
เอ่อเหมือนว่าจิตตกพลังจิตตกเมื่อกี้อาเกตที่ขึ้นมา
ครับ อ่าฮะ
พลังอาเกตเมื่อกี้ที่บอกมาบอกว่าคิดแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มทำ
อ่า
อ๋อ
คือเขากังวลหลายอย่าง
ครับ
อ่า
เอ่อหรือว่าคิดสวนทางกันไปสวนทางกันมาอะไรหลายๆอย่าง
อ๋ออันนี้คือมีคิด
อืม
แล้วพอได้
ไว้แล้ว
ค่ะ
อ่าคิด
มีจุดเริ่มต้นละ
ใช่
และจุดจบมาแล้วฮะ
อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยคุณเดี๋ยวเพิ่งครับผมนะฮะ
<laughs> อาจารย์
คืออันนี้ผมขอบอกก่อนนะว่าจริงๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คิดไว้
ครับ
แล้ววันนี้ผมเพิ่งได้คำตอบ
เออ
เออ
จาก
อืม
หนึ่งคนลูกค้าเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
บอกว่าโอเค say yes ให้ทำรายการ
อืม
อืม
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำแต่คราวนี้ปัญหาที่ตามมาพอเริ่มทำปุ๊บปวดหัว
ค่ะ
อ๋อ
นะครับหลายอย่างโอ้เออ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 
เออ
แล้วส่วนมากเขา
จริง
ค่ะ
นิยมถ้าพูดถึงนิยมถามเลยที่แบบ
ครับ
อืม
มาแล้วต้องถามเป็นอันดับแรก
มาแล้วต้องถามส่วนใหญ่จะเรื่องทั่วๆไปนะ
อืม
อืม
แล้วก็กับอาจารย์เนี่ยจะถามว่า
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเขาติดอะไรเรื่อง
อืม
เออ
นี้ถึงไม่ผ่านสักทีนึง
กำเกิมอะไรอย่าง
อืม
มีวิบากกรรมใช่ค่ะเพราะว่า
นี้ได้ไหมฮะ
อืม
บางครั้งเนี่ยตัวเลขหรือดวงดาวก็จะบอกเราได้อย่างหนึ่งแต่ในส่วนของพลังจิตลึกๆหรือพลังกายทิพย์เนี่ย
ครับ อืม
เขาจะอยู่กับเราทุกภพทุกชาติคือ
อืม
อืม
จิตดวงเดิมเราแค่เปลี่ยนกายสังขารแค่นั้นเอง
ฮะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นกรรมวิบากกรรมไม่ว่าจะเป็นบาปบุญคุณโทษเขาก็จะอยู่ในพลังตรงนี้เพราะฉะนั้นหินเนี่ยสามารถที่จะสื่อตรงนี้ได้ว่าคุณติดในเรื่องอะไร
ครับ อืม อืม แต่ว่านี่คือเป็น
ค่ะ
อืม
สิ่งที่อาจารย์รู้สึกผ่านกับหินที่เป็นสื่อของคนสองคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็คำถามหนึ่งคำถามเฉพาะอัญมณีหนึ่งชิ้น
ค่ะ
อ่
ใช่ค่ะ
แต่เจ้าสิ่งนี้คืออะไรอาจารย์
า
อันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดู
ครับ
ดวงที่ละเอียดลึกลงไปอีกนะคะว่า
ละเอียดลึกไปอีกเหรอ
อดีตเป็นอย่างไรปัจจุบันเรื่องนี้เป็นอย่างไรแล้วอนาคตเป็นอย่างไร
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ไหมหรือว่ายังรวมอยู่ใน
อันเดียวกันค่ะใช่ค่ะ
อันเดียวกันอัญมณีกายทิพย์เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือคิดเองเลยไหมฮะ
ตรงนี้เนี่ย เป็นศาสตร์ที่รวบรวมมาแล้วก็ได้รับการถ่ายทอดมาจากอาจารย์ชาวอินเดียซึ่งแต่เดิมเนี่ยหินเนี่ยเขาจะใช้ในเรื่องของการบำบัด
ครับ ครับ
อืมอืม
อืม
ใช่ไหมคะพอบำบัดปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่านอกจากทางอียิปต์แล้วก็จะมีทางอินเดีย
อืม
ที่สมัยก่อนพุทธกาลในอินเดียเขาก็สามารถที่จะใช้หินในเรื่องของการทำนายเหมือนกัน
ครับ อ่าฮะ
ครับ
เสร็จแล้วพอจากการบำบัดปุ๊บอาจารย์แนะนำว่าเอ้ย you มี sense นะ you ลองคุยกับเขาสิ
อืม อืม
ถ้ารู้สึก sense แรกอะไรให้พูดออกมาแบบนั้น
อืม
อ๋อ
ค่ะ
จริงๆนะ
รู้สึกอะไรก็คือให้พูดออกมาแบบนั้น
ดูยัง
ครับ
อืมดูราคาทั้งคู่
ดูแล้ว
เป็นไง
เลย
ก็แม่นนะฮะ
ของผมนี่ก็โอเคโอเคเลยก็มันเป็นเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นล่ะ
เออ แต่อันนี้แบบดู คร่าวๆเฉยๆลองหยิบหินมาเฉย
อ่าอันนี้จะเป็นแบบเจาะ
ได้เราขอบ้างสิ
นี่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 เอาพี่โนตนี้เลยไหมเจาะลึกเลยไหม
ได้ค่ะ
อ๋อนี่เจาะลึกเลยไหม
แต่ทำไมเวลาไม่มีอะดิฮะ
ๆเออ
หมดแล้วเหรอ
ค่ะคุณมดดำถามเรื่องอะไรคะ
หมดแล้วเหรอ
ถามว่าเรื่อง เรื่อง เรื่องการเงินจะเป็นยังไงดีกว่า
ค่ะ
อ่าอ่า
บวกหรือลบนะ
อ่าอ่าการเงินเป็นไงการเงินเป็นไงเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีอยู่นะ
หนึ่งลูกนะคะ
ยังมีอยู่ไหมฮะ
โทคอยส์ขึ้นมาค่ะบอกได้เลยค่ะไม่ได้ได้มาง่ายๆแต่
นี่นะฮะ
ใช่
สำเร็จ
เหรอฮะ
ไม่ได้มาง่ายๆนะคะแต่สำเร็จต้องใช้พละกำลังต้องใช้ power อะไรมากมาย
อ่า
ใช้ power ของตัวเองนี่แหละค่ะ
อืม
ส่งพลังออกไปเต็มที่ขอให้มั่นใจอย่าลังเลนะคะแล้วจะได้กลับคืนมาแบบปึ๊กๆเลย
อืม
รอนานหรือเปล่าครับอย่างเงี้ย
อืม
ไม่นานค่ะขอให้ลงมือเลยค่ะ
พลังนี่จากเขาเองหรือว่าต้องมีคนอื่นมาช่วยหนุนด้วย
ต้องตัวเขาเองออกแรงก่อนแล้วคนรอบข้าง follow ตามได้
นั่นไง
นั่นแหละพี่
อืม
เหนื่อยไม่เป็นไรพี่
ถมที่เองเลยขับแทรกเตอร์พี่เอาเลยลุยเลย
พี่เหนื่อยเหนื่อยไม่เป็นไรพี่แต่ได้ไง
เออ
<laughs> ได้ค่ะ
เอาหน้าพี่เหนื่อยไม่เป็นไรสู้หน่อย
ได้ค่ะได้แน่นอน
นะฮะ
นะคะแต่ว่าขอให้รวบรวมจิตดีๆแล้วก็
ครับ
ต้องเป็นคนที่แบบแกร่งลุยไปเลย
จะไปเปิดโปรเจกต์เอ่อที่เมืองนอก
ค่ะ อ่า
อ่า
ประเทศเพื่อนบ้าน
อืมอืม
อ่าฮะจะเป็นยังไง
จะสำเร็จไหม
จะสำเร็จ
อ่า
ธุรกิจใหม่กำลังจะทำจะดีจะ
ไหม ที่
ธุรกิจ
ดีไหม
จะทำนะคะ
ใหม่เลยนะอันนี้ใหม่เลยนะอันนี้
Snow snow
อ๋อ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 
โหคิดมาหลายรอบแล้วเนาะจะเริ่มจะเริ่มแล้วก็ยังไม่ได้เริ่มสักทีหนึ่ง
น่
แล้วจะเริ่ม
<laughs> จริงไหม
นะ
ไหมอะฮะ
มันไม่มีเงินจะเริ่มอ่ะ
คะ ใช่ เนี่ยมันยังติดขัดอยู่นะคะน่าจะรอระยะเวลาอีกสักประมาณครึ่งปีนะคะน่าจะมีเกณฑ์ที่จะ
จริงไหม
ราบรื่นมากกว่านี้นะคะตอนนี้พอคิดอะไรปุ๊บพอจะมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บต้องกลับมาคิดใหม่ต้องมาแก้ไข
อืม
มันจะติดอย่างนี้อยู่
อาชีพไปต้องเปลี่ยนอาชีพไปเป็นอย่างอื่นมั้งไหมฮะ
เออ
อาชีพเหรอคะถามว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้จะเป็นยังไง
อ่าทุกอย่างจะต้องไปเปลี่ยนการงานเปลี่ยนอะไรอย่างนี้บ้างไหม
เปลี่ยนการงานไหม
จากวงการบันเทิง
อ่าจากวงการบันเทิงแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะในเรื่องของอาชีพ
ครับ อื ม อันนี้ผมก็อยากรู้นะฮะ อย่าเปลี่ยนเลยพี่
จะไปทำอย่างอื่นทำอันนี้นะคะที่ขึ้นมานะคะแคลไซต์เกี่ยวเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
อ่า อ่าอ่า อืม
อ่านะคะเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่ดินดีแต่ยังไงก็แล้วแต่ทำกิจการอะไรก็แล้วแต่ต้องกลับมาในวงการนี้เหมือนเดิมตัดกันไม่ขาด
อืมอืม อืม อืม นั่นไง
<laughs> ยังไงก็ต้องอยู่ตรงนี้ค่ะคุณมดดำก็บอกเป็นอาชีพเดิมอาชีพเก่า
นั่นไง
คือยังไงฮะ
อืมเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเราอาจจะ
เด็กๆอยากดังเป็นกระเทยเด็ก ชอบไปไหว้พระขอให้เป็นดารา
ใช่ไหม
จริงเหรอเมื่อก่อนนะ
จำไว้กระเทยเด็กลูกเออเด็กๆก็อยากเป็นดาราอีบ้ากระเทยก็ต้องอยากเป็นดาราสิ
เมื่อก่อนนะ
เออ
ก็ไปขอพระขอ
เออ
อืม
อยู่ไปเป็นดาราขอมึงเอ้ยก็ยังเป็นดาราจนตายอะฮะ
หนีไม่ออกด้วยนะ
หนีไม่ได้ด้วย หนีไม่ได้ด้วยพอจะไปก็คิดถึง
หนีไม่ได้
แต่ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะเพราะว่าแคลไซต์บ่งบอกเลยค่ะ
เออ ครับ อืม
ว่าจะได้เงินจากในเรื่องของที่ดินเกี่ยวกับเรื่องของ
มรดกจะได้ไหมอ่ะ
จะได้ไหม
ขอดูคำถามสุดท้าย
ได้ค่ะ
มรดกจากพ่อจะได้หรือเปล่า
เพราะถ้าดูมากกว่านี้พี่ต้องดูเต็มแล้วล่ะ
เออ เออ
จะได้ไหมได้ค่ะรถคอสพลังแห่งความรักและความร่ำรวย เป็นเขาเรียกว่าหินแห่งราชินี
เลยเลย
อ่าค่ะ
คิดถึงราชินีอ่ะ
ควีนควีนนะ
<laughs> ใช่
ควีนอ่ะควีนอ่ะ
ค่ะ
ควีน
ร่ำรวยค่ะแล้วก็มีความมั่นคงคุณพ่อให้แน่นอน
รถ เนาะ
ใช่ค่ะ
โดนญาติพี่น้องฆ่าหรือเปล่า
กลัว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 
ดวงนี้
นะฮะ
อ่ะเบรกก่อนแล้ว
รวยค่ะบอก
เอาเบรกก่อนเบรก
กันครับ
ได้เลยค่ะ
ก่อนฮะ
ก็ต้องอยู่วงการนี้
เอาอย่างนี้แล้วกันครับหลายๆคนขอบอกฮะ
ครับ
ค่ะ
ว่า
ฮะ
เฮ้ยเป็นอะไรที่หลักหลักหลักจิตวิทยาแบบว่าไม่ใช่จิตวิทยาเป็นเป็นกระแสจิตที่สามารถบอกดวงชะตาเราได้
อืม
เดี๋ยวมันจะมีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
โปรเจกต์เอาบุคคลในข่าวทั้งหลายวินาทีนี้
อืม ครับ
ค่ะ
เอมมี่
เอมมี่แบ็กซิม
กับนาธาน
นาท่าน
โอมัน
เมื่อวานนี้ได้จับนางมาเป็นเพื่อนกัน
อ่า friend ไงนางเป็น friend กันแล้ว
เขาเป็น friend กันแล้วเหรอ
ให้นางเป็นเพื่อนกันแล้วก็เอานางใส่หูกระต่าย
เป็นเพื่อนกันแล้วเรียบร้อย
เครื่องจับเท็จ
หูแมวเครื่องจับเท็จโดยแตงโมภัทรธิดาเอาเอาแกแกนี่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 
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่าเดี๋ยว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 ไอ้เสิร์ชเสิร์ชนิดหนึ่ง
ให้นางเป็นเพื่อนกัน
นะฮะอ๋อ
นะฮะนี่นะฮะ นี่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 ให้นางเป็นเพื่อนกัน
อ่าเดี๋ยวดูภาพนะเดี๋ยวดูภาพนะ
นี่นี่นี่
อ่า
ไอ้ไอ้ก็ไอ้หูจับเท็จมันจะเป็นที่จับเท็จพรุ่งนี้จะขอเชิญอ่ะนะตั้งแต่เซนนะ
นะฮะ
ตอนนี้ให้สามคนที่แม่นๆ
แน่ อีกหนึ่งไหมอันนี้อีกหนึ่งไหม
หนึ่งหมอดูลายเท้าเนี่ยแม่น
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แม่น
คุณแม่คุณแม่คุณ
คุณแม่คุณแม่
แม่คุณแม่
สอง
ครับ
หมอดูตอกไข่เนี่ยโคตรแม่น
อ่า
อ๋อนี่ผมไม่เจอ
แต่เนี่ยอันดับที่เนี่ยครับที่กำลังให้บอกเนี่ยแหละฮะคนนี้แหละแม่นมากเพราะฉะนั้นขอเลือกคุณเนี่ยแหละฮะพรุ่งนี้
เอาละครับ
ไปดูดวงของนาธานโอมันกับเอมมี่หน่อย
ขอบคุณค่ะ
เออ
ว่าดวงพวกนางจะเป็นยังไง
ได้ค่ะ
เออเออเออ
ค่ะ
ขอเรียนเชิญหน่อยนะฮะขอเรียนเชิญหน่อย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
ค่ะ
แต่ก่อนไปรู้สึกจะมีติดเบอร์ติดต่อเบอร์ติดต่อโดยตรงคุณจะติดต่อไงฮะ
กิจกรรม ค่ะ ค่ะก็ติดต่อไปได้นะคะที่ศูนย์แปดเก้านะคะสี่สี่ห้าสองเจ็ดเจ็ดสองนะคะ
ครับ อ่า
ค่ะ
แล้วเวลาที่แบบว่าดวงดวงไม่ดีปุ๊บบางคนโอ๊ยตายไปดูไปก็ดวงไม่ดีมันจะมีวิธีแก้ไหม
ค่ะ
เออเออเออ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการแนะนำในเรื่องของการทำบุญนะคะการ
อืม
ครับ
ทำบุญให้ทานอันนี้แหละค่ะคือกรรมที่เกิดจากเราเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนแก้ด้วยตัวเองนะคะการทำบุญนี่ดีที่สุดไม่ว่าคุณ
อืม
อืม
จะทำบุญกับพระกับทางวัดหรือว่าทางมูลนิธิก็แล้วแต่
ครับ อืม
อืม
สามารถทำได้ทุกศาสนาอยู่แล้วนะคะ
ครับ
อืม
แต่ส่วนของอาจารย์อ้ายเองเร็วๆนี้กิจกรรมที่เกิดขึ้นก็คือการไปไหว้พระห้าวัดสกัดกรรม
ที่ไหนบ้าง
ครับ
อาไปดูสิฮะ
ก็จะมี
ค่ะ
ที่วัดน้อยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับกราบนมัสการหลวงพ่อเนียมเกจิอาจารย์เนี่ยนะครับผมนะฮะแล้วก็มีอีกหลายองค์เลยทีเดียวนะครับพระนาคปรกด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับมาศักดิ์สิทธิ์ในวิหารเนี่ยนะฮะแล้วก็มีวัดป่าเลไลวรวิหาร
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ที่นั่นก็ไปเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ที่สุพรรณบุรีเลยใช่ค่ะ
นมัสการหลวงพ่อโต
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับวัดป่าเลไลนะฮะแล้ว
ผมนะฮะ
ค่ะ
ก็มีพระพุทธรูปนะครับอันศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นปรางราหูด้วยช่วงนี้
อืม
ใช่ค่ะ
มีเรื่องของราหูเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ราหูเข้าอยู่แล้วด้วยช่วงนี้
เขาบอกว่าจะมีความสำเร็จเอ่อเขาเรียกมีโชคลาภไปขอกันได้ที่นั่น
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะฮะกับพระราหูแล้วก็มีวัดพระศรีมหาธาตุ
ใช่ค่ะ
ครับ
นะฮะ
บางเขนเหรอฮะ
นะครับ
<laughs> อันนี้นี่ไปขอเรื่องเมตตามหานิยมเลย
อ๋อเห
อืม
นะคะใช่ไปติดต่อใครก็จะได้
รอวัดพระศรีมหาธาตุ
วัดศรีมหาธาตุที่ไหนมหาบางเขนเนี่ยเหรอ
แล้วก็ ที่ที่สุพรรณบุรีเลยค่ะ
อ๋อที่สุพรรณ
พระผงสุพรรณที่บอกว่าดังๆ
อ่าพระผงสุพรรณเลยค่ะในวิหารจะมีพระประธานเป็นพระผงสุพรรณเลยตรงนั้น
พระผงสุพรรณ อ่า
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีวัดสารพี
วัดสารพีนี้ไปลอดท้องช้างแล้วก็ไปขอเรื่อง
ครับ
ครับ
งานกับหลวงหลวงพ่อใหญ่
อ๋อเขาบอกว่า
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
จะประสบความสำเร็จใน
จะ
ใช่
เรื่องของการงานนะฮะวัดสารพี
ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งวัด
ค่ะ
วัด
สุดท้าย
วัด
แคร์
วัดแค
แขไปรับพลังแห่งการเงินนะคะแล้วก็ความสำเร็จกับหลวงพ่อคงที่วัดแขค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็อาจารย์ไอ้ก็จะมีเคล็ดลับสำหรับวันเกิดสำหรับปีนี้ด้วยว่าใครที่เกิดวันไหนปีนี้จะเจออะไรบ้าง
ครับ อืม อืม
นอกจากปีชงแล้ววันชงเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ว่าเป็น
อืม
ครับ
อย่างไร
เท่า
ครับ
อ๋อ
ไหร่เนี่ยฮะ
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าไปอย่างเงี้ยฮะ
เท่าไหร่ฮะ
อันนี้เดี๋ยวติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดว่ามาจากรายการคุณมดดำ
ครับ
อ่าฮะ
จะพิเศษให้เลย
ก็จะมีเบอร์ขึ้นให้
โอเค
นะคะ
ศูนย์ แปด เก้า สี่สี่
ค่ะ
ห้า สอง เจ็ด เจ็ดสอง
อืม
นะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกเบอร์
บอกว่าถ้าดูมาจากมดดำออนทีวีเนี่ยเดี๋ยวมีลด
ครับ
ค่ะ
ราคาให้
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ศูนย์แปด
ใช่
สี่ สาม หก หนึ่ง แปด แปด สาม หนึ่ง นะฮะคุณผู้ชม
ขึ้นเบอร์ให้แล้วนะฮะไปไหว้สะเดาะเคราะห์
ค่ะ
ครับ
กันตอนนี้ดาวยกดาวย้ายเยอะ
ครับ
ค่ะ
เดือนเดือนพฤษภานี่ก็ดาวย้ายอีกเยอะเลยละฮะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวราหูจะอีกช่างแต่ง
ครับ
อ่าฮะ
ใช
หน้าฉันเป็น่ปากหมาบอกดาวไม่จะย้ายกันทำไมนักวะกูไม่จะรู้เหมือนกันว่าจะย้ายทำไมนะฮะ
เออเนาะ
นะ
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 อยากจะติดต่อคุณติดต่อยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ติดต่อไปได้ที่ที่เบอร์หน้าจอเมื่อสักครู่นี้เช่นเดียวกัน
อ๋อที่ขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้เหมือนกัน
ครับเบอร์เดียวกัน
ใช่ค่ะ
เบอร์เดียวกันเลย
เลย
ใช่ค่ะเบอร์เดียวกันเลยค่ะ
ใช่ไหมครับโอเค
ครับ
ก็ลองโทรไปละกัน
เอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณอ้ายฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดี๋ยวเอาบางช่วงบางตอนมาออกในรายการ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มดดำออนทีวีด้วยเหมือนกันพรุ่งนี้เราจะมาฝ่าดูพรุ่งนี้หยุดใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวจะไปอัดรายการกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไปอัดรายการเอานาท่านโอมัน
อ่า
กับเอมมี่แม็กซิม
กับเอมมี่แม็กซิม
นะมาชวนกัน
ให้นางมาดูนี่นางใส่หูแมวให้นางเป็นเพื่อนกัน
นี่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  เขาเพื่อนกันแล้วนะเรียบร้อย
นั่นไง
นะฮะ
ให้นางเป็นเพื่อนกันใส่หูแมวนั่นไง
คุย
ครับผม
นะฮะ
น่าจะคุยกันรู้เรื่องอยู่
นางนางชอบกันนางเจอกันอุ้ยสวยหล่อกันอยู่นะนะ
นะ
เออ
นางดีใจนางได้เจอกันปะกันวันนั้นพรุ่งนี้ช่วยไปดูดวงเขาหน่อยสองคน
ได้ค่ะ
ครับ
คนดังแห่งยุค
ได้เลย
คนไหนยุค
นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เลย
นะครับขอบคุณคุณ
นะฮะ
ขอบคุณ
อ้ายฮะ
ขอบคุณครับอาจารย์ได้ครับขอบคุณมากฮะ
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้โชคดีทุกท่านเลยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการของเรามาครับแน่นอนครับลองวีเอ็นรักษาสุขภาพกันด้วยวันจันทร์วันพืชมงคลไม่รู้หยุดกันหรือเปล่า
ครับ
ไม่หยุด
ไม่หยุดฮะหยุดไหม
ไม่หยุด
ไม่หยุดนะไม่หยุดเรามาลุยกันต่อแล้วก็เจอกันได้กับรายการมดดำออนทีวี
ทำไมไม่หยุดล่ะ
ก็ไม่มีใครหยุดแล้วพี่
ไม่มีใครหยุดพี่
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับเขาไม่ได้หยุดกัน
เออ พี่จะออกกฎเองไงวันหยุดอะเออ
นะครับ นะฮะ
อ๋อ
เดือนที่แล้วหยุดเยอะแล้ว
เพราะว่าชกาจะออกกฎเองว่าไหนหยุดนะครับแต่กูหยุดด้วยนะฮะ ฉันเห็นประชาชนหยุดเหรอ
เดือนที่แล้วหยุดหยุดแน่นมากเลยนะ
ฉันเห็น
เออ
เดือนที่แล้ว
ประชาชนหยุดแล้วฉันอยากหยุดด้วย
ครับ
เอาครับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ